กันพาที่คุณผู้ชมกำลังได้รับชมและเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับ คือ Amazing Strike Freedom gundum เป็นหนึ่งในตัวที่ผมเคยยกให้เป็น King of HG เลยนะครับ กันพาตัวนี้นะครับ ณ ปัจจุบันวันนี้ก็ยังถือว่าเป็นกันพาที่ยังแรและหาซื้อได้ยากอยู่ สำหรับผมนะครับ กันพาตัวนี้คือความภาคภูมิใจของช่องผมเลยทีเดียว เพราะมันเป็นกันพาที่ทำให้ผมได้รู้จักกับทุกคนนั่นเองครับ กันพาที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับ นั่นก็คือ Amazing Strike Freedom gundum และก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีและยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ หลังจากที่ผมหายไปนาน บัดนี้ผมได้กลับมาแล้วกับรายการใหม่ ไฟแก๊ส <laughs> ไฟแรงแฮ่ถูกแล้วอะไร เล่นอะไรเนี่ย กับรายการใหม่ของผมนะครับ แกะกล่องมาเม <laughs> รายการแกะกล่องมาโมรีเมคตุ้ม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  เป็นรายการที่ผมจะเอากันพาตัวเก่าที่เคยรีวิวมาแล้วนะครับ ในช่องที่ผมมองว่าคลิปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะฟังไม่รู้เรื่องนะครับ หรือว่ามีปัญหาเนี่ยนำมาทำใหม่แล้วก็มาลงในรายการแกะกล่องมาโมรีเมคนะครับ เนื่องจากตัวเก่าๆที่ผมได้ไปดูมานะครับผมมองว่าคุณภาพของคลิปค่อนข้างแย่นะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าตัวผมเองเนี่ยก็ค่อนข้างรู้ตัวนะครับผม โอเค แล้วก่อนที่จะเริ่มรายการนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ขอสั่งข้าวไข่เจียวสองกล่อง สำหรับรายการแกะกล่องมาโมรีเมคนะครับ ผมก็ยังขอใช้คอนเซปต์เดิมก่อนนะครับ นั่นก็คือการให้ดูตัวกล่องให้ดูคู่มือแล้วก็ให้ดูตัวกันพานะครับ เริ่มกันที่กล่องก่อนเลยนะครับ เราจะไปกันอย่างไวๆนะครับ อันนี้คือหน้ากล่องแบบชัดๆเลยนะ นี่ก็จะเขียน Amazing Strike Freedom ตรงนี้นะครับ นี่เมจินคาวามุจิอะไรอย่างงี้นะครับ ชื่อมันจะอยู่ข้างล่างนะครับ ชื่อของ น่าจะเป็นผู้ครอบครองหุ่นตัวนี้นะครับ โอเค อันนี้ชื่อภาคชื่ออะไรนะครับ เออ HG Gate อะไรแบบนี้นะ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นท่า action ต่างๆนะครับ แล้วก็พวกจุดชูโรงนะครับที่เขาจะให้ดูนะครับเนี่ย ก็อย่างเขาจะ อ่ะ <laughs> อันนี้ผมอ่านไม่ออกว่ะ อ๋อ beam rifle เออเขาจะบอกอันนี้คือ beam rifle นะครับ <laughs> rifle เหี้ยอะไรวะ แล้วก็จะมีอ่า decal นะครับที่เขาน่าจะแบบนำเสนอเนี่ยมือสองแบบอะไรแบบนี้นะครับเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นพวกจุดชูโรงนะครับที่เขาอยากให้เราเห็นนะครับเออจุดเด่นๆ อันนี้เป็นซีรีส์ของเมจินมั้งหุ่นของเมจินนะ ส่วนต่อไปข้างกล่องด้านสั้นเนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรนะครับอืม ก็จะเป็นแค่เหมือนเท่ๆอ่ะประมาณนั้น อ่ะ อันนี้จะเป็น before after นะครับเหมือนเป็นอ่าหน้าหลังมันเฉยๆนะ อืม นี่ ก็อันนี้เป็นภาคน่าจะในการ์ตูนนะ <laughs> ผมไม่เคยดูนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในสำหรับตัวกล่องนะครับผม โอเค แล้วส่วนต่อไปเป็นส่วนของคู่มือนะครับ อ่า ถ้าใครเคยดูรายการแรกของผมแล้วก็จะเห็นแล้วนะครับว่าคู่มือเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แต่สำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ครั้งแรกนะครับ เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้า Amazing Strike Freedom gundum นะครับ นี่ก็จะมีตัวหุ่นแปะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีเมจินนะฮะยืนลอยอยู่ตรงนี้นะครับ หน้าสีก็จะมี อ่าหน้าประกอบทั้งหมดเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับตัวนี้คือห้าหน้านะครับเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ห้าอ่าโอเคนะครับ เริ่มจาก อ่าฝั่งซ้ายเลยแล้วกัน before after นะครับ ก็จะเห็นจากข้างกล่องกันแล้วนะครับ <laughs> กล้องโฟกัสค่อนข้างเล็กเลย เออ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็หุ่นในซีรีส์ของเมจิหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ อืม นี่หน้าต้อนรับ อ่า แล้วก็จะเป็นหน้าประกอบ final นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า อันนี้ก็จะเป็นหน้าจุดชูโรงนะครับ ที่เขาพยายามอยากจะให้เราเห็นจุดเด่นนะครับ อันนี้ก็คือ น่าจะเป็นการแบบหาไอ้กันดั้มพวกเนี้ยมา mix กันมั้ง จนกลายเป็น Strike Freedom Gundam นะครับ Amazing เออ มี Amazing ด้วย อ่า เรามาดูกันที่หน้าประกอบนะครับ หน้าแรกก็จะเป็นหน้าบอกแผง แล้วก็วิธีการประกอบต่างๆนะครับ อืม ก็จะเป็นข้อควรระวังอะไรแบบนี้นะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าส่วนเนื้อเรื่องหรือเปล่า เคยมีคนบอกผมเหมือนกันนะครับ นี่ แล้วหน้าที่เหลือก็จะเป็นหน้าสีแบบ <laughs> สีจริงๆอ่ะ เอ้ยไม่ใช่หน้าสีหน้าขาวดำ อืม นี่ก็จะเป็นการ บอกส่วนประกอบต่างๆนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในส่วนของคู่มือ โอเค ในส่วนต่อไปนะครับ ก็เป็นส่วนที่คิดว่าคุณผู้ชมน่าจะรอมากที่สุดนะครับ <laughs> แล้วนะครับผม นั่นก็คือส่วนรีวิวหุ่นนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ก็คงอยากเห็นหุ่นตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ resale มาแล้วนะ เออ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะรีมาตอนไหน เดี๋ยวผมขอเริ่มที่ <laughs> อันนี้ก่อนละกัน มือ มือนะครับมันจะมีให้อยู่สี่อย่างนะครับ เออ สี่ สี่อัน ต้องเรียกว่าสี่อันดีกว่า สองอย่าง สี่อัน อ่า อ่า อย่างแรกนะครับ ก็จะเป็นมือกำนะครับ ก็จะมีให้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ ไว้กำ อ่า อาวุธนะครับ ซึ่งก็มี beam กับ ไรเฟิลนะครับ อืม แต่ว่า beam เนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ให้ไม่ให้ beam แบบ beam saber มา เออ มันให้แค่อันนี้มาเฉยๆอะ ก้านมันอะ <laughs> ผมก็รู้เหมือนกันว่าให้มาทำไมนะครับ แล้วก็อีกมือนึงครับ ก็จะเป็นมือแบร์นะครับ เอาไว้แบบทำเท่นะครับ เออ ว่าถ้ามีรูปเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับ ผมเคยถ่ายไว้อยู่นะ เออ ค่อนข้างสวยเลยนะครับสำหรับมือแบร์ ส่วนต่อไปเป็นส่วนของ beam shield beam shield ก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับ รู้สึกว่าจะไม่มีสติกเกอร์แถมมาให้นะ ถ้ามีสติกเกอร์แบบใสๆเหมือนของ อาร์ จี อ่ะ จะสวยมากเลยนะครับ แต่ว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วล่ะสำหรับผมเนี่ย อืม beam shield เนี่ยค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับเป็น beam rifle นะครับ ก็ไม่ได้มีจุดขยับอะไรนะครับ ก็เป็นแค่ beam rifle แบบ โง่ๆเลย <laughs> แล้วก็มีสติกเกอร์ให้แปะตรงนี้นะครับ ไอ้ตรงน่าจะเป็นหน้าปัดของตัว ปืนมันมั้ง ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่ความยาวเกือบเท่ามืออะ ยาวจริงนะครับ เจ้าส่วนของ Beam Rifle นะครับ แต่ว่าน้องเนี่ยถือได้นะครับ อืม Freedom เนี่ยถือได้นะครับ โอเค ในส่วนต่อไปนะผมจะขอแยกนะครับ เพราะว่า เจ้ากันพาตัวเนี้ย ถ้าประกอบรวมกันเนี่ย ค่อนข้างตัวบหึมาเลยนะ <laughs> แล้วบวกกับเนี่ยมันเป็นกันพาเมื่อนานมาแล้วนะครับ มัน มันจะค่อนข้างเปี้ยๆนิดนึงอ่ะ เออ แบบมันจะหลวมๆหน่อยๆนะครับ ขนาดผมซ่อมมาแล้วนะ อ่ะ ก็จะให้ดูแบบแยกกันนะครับ เอาเป็นว่าดูแบบแยกกันนะครับ ในส่วนของหัวนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวาได้ปกตินะครับ แต่ถ้าเห็นมันหนืดๆหน่อยเนี่ย ผมซ่อมมานะครับ เออ ใส่น้ำยากันหลวมไปนะครับ แล้วก็ก้มได้นะครับ เงยได้ แต่เงยเนี่ยพยายามเอาหน้ามันขึ้นมาหน่อยนะครับ มันจะเงยขึ้นให้นะครับ แต่ว่าเงยไม่สุดขนาดนั้นนะครับ ก็จะเป็นเหมือนมองไปข้างหน้าเฉยๆแหละ เออ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนของหัว แล้วก็ข้อควรระวังนะครับ ในส่วนของลำตัวตรงนี้หลุดง่ายมากเลยนะครับ เนี่ย ตรงเนี้ย ถ้าใครที่ อ่าใช้กาวแล้วรู้สึกไม่ได้เสียดายอะไรนะครับ ก็ใช้แปะดีกว่านะครับ แต่สำหรับตัวผมเนี่ย ยังไม่อยากใช้นะครับ เออ ก็เลยแปะไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ แต่จริงๆหลุดง่ายมากนะครับ ผมใช้น้ำยากันหลวมแทน อืม ลำตัวนะครับ บิดซ้ายบิดขวาได้นะครับ แต่ผมไม่อยากบิดเยอะ <laughs> เพราะว่ามันหลวมๆอะไอ้ตรงเนี้ย เออ ผมกลัวมันหลุดนะครับ ก็เลยไม่ได้บิดเยอะนะครับ แต่จริงๆมันบิดได้นะครับ ในส่วนของแขนนะครับ เดี๋ยวจะขยับให้ดูนะครับ เนี่ย เห็นไหมมันเริ่มหลุดแล้วตรงนี้ อ่า ในส่วนของแขนนะครับ พับงอได้ค่อนข้างสุดเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ อืม ไม่ได้มีอะไรที่มัน มีปัญหานะครับ แล้วก็ไอ้ตัวแดงๆเนี้ยเอาไว้งัดออกมาใส่บีมนะครับ เอองัดออกมา <laughs> งัดออกมาสิ มันค่อนข้างแน่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมถอดอันนี้ออกมาแล้วกัน อันนี้ผมยังไม่ได้ซ่อมอีกข้างหนึ่งนะครับ เนี่ย เวลางัดออกมานะครับ เฮ้ย มันงัดออกมาไงวะ <laughs> เอออย่าบอกว่าผมไปติดกาวอ่ะ มันเลยแบบ แน่นเลย เพราะว่าตอนที่ผมซ่อมผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ เพราะผมซ่อมอะไรไปบ้าง เดี๋ยว ลองหาอันอื่นดิ รู้สึกจะไม่มีแล้วด้วย แต่เอาเป็นว่ามันเอาไว้ใส่บีมนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยเอาไว้ใส่บีม ถอดไอ้แดงๆออกมาติดกับอันนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ อืม แต่ผมแกะออกมาไม่ได้อะปัญหาคืออยู่ตรงนี้เลย เอาเป็นว่าแกะออกมาไม่ได้แล้วกัน <laughs> ขอโทษคุณผู้ชมจริงๆนะครับ ว่าจะรีวิวให้ดู แล้วก็ จุดขยับบอกข้อพับไปแล้วนะครับ มือหมุนได้นะครับ เนี่ยมือหมุนได้ อ่า หมุนได้ หมุนได้ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนของต้นแขนนะครับ ก็หมุนได้นะครับ อืม แต่อาร์มหมุนไม่ได้นะครับ อาร์มคือส่วนล่างนะ ตรงเนี้ยหมุนไม่ได้นะครับ แขนยกได้สุดนะครับ กางออกก็สุดเหมือนกันนะครับ เนี่ย ค่อนข้างเท่เลยนะครับ ตัวนี้ถ้าใครซื้อมาเนี่ย ถ้าโพสเนี่ยสำหรับตรงมือเนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างเท่เลยนะ ผมชอบตัวนี้มากๆเลย ตรงท่าขยับอะไรเงี้ยแม่งเท่จริง แล้วแป๊บนึงเหมือนกันพาแม่งจะแยกครึ่งเลย <laughs> ตัวนี้มันค่อนข้างเก่าหน่อยนะ มันเลยดูแบบหลวมๆ เออ ถ้า ว่างๆเนี่ยก็ซ่อมได้นะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับขอรีวิวตรงเอวเลยแล้วกันเดี๋ยวยกแขนขึ้นก่อนนี่มันจะหลุดอีกแล้ว <laughs> ตรงเอวนะครับก็จะเป็น beam อ่า beam cannon เหรอในส่วนตัวของ Freedom อ่ะผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ มันจะสามารถง้างออกมาได้แบบนี้นะครับง้างออกมาง่ายๆเลยจะไม่เหมือนอ่าตัว Freedom ปกตินะครับจะคล้ายๆ Amazing Strike เอ้ย Amazing ว่ะจะคล้ายๆ Strike Freedom นะครับก็คือยกออกมาแค่นี้นะครับแต่ว่ายืด beam ออกไปไม่ได้แล้วนะครับก็ได้แค่นี้เลยนะครับสำหรับ HG อ่าแล้วก็จะมี beam beam อ่า beam saber แปะอยู่ข้างๆนะครับอืม ก็จะมีประมาณนี้นะครับลูกเล่นมันแล้วก็ขยับไปด้านหลังได้แบบนี้นะครับเนี่ยพับออกไปด้านข้างเนี่ย อืมอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าให้แปะอะไรไว้นะครับเออแต่ก็เล่นได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ฝากระโปรงยกทีก็สองอันนะครับตามสไตล์ HG นะครับอืมแต่ว่าสามารถแยกได้นะเท่าที่เห็นพี่ที่เขาเป็น builder มาเม้นหรือว่าเขามาบอกผมเนี่ยมันสามารถแยกได้นะครับใช้ art knife ผ่าเอานะครับ ให้มีก็เอาเลยนะ <laughs> ผมขออย่างนี้แหละแล้วก็นี่กระโปรงหลังเปิดทีนี่ตูดโล่งเลยนะครับ <laughs> แล้วก็ที่เห็นมันเป็นนูนๆอันนี้ออกมาเนี่ยเอาไว้ติดกับ beam นะครับเนี่ยเอา beam มาแปะได้นะครับ แปะด้านหลังได้เผื่อรำคาญตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม มันสามารถเอามาแปะได้แบบนี้นะครับก็ค่อนข้างเท่เลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบเนี่ยก็เอาได้เลยนะครับแล้วแต่สะดวกนะ <laughs> ต้องใช้คำนี้โอเคส่วนต่อไปขานะครับยืดได้เดี๋ยวผมขออ่ะพับไปด้านหลังเนี่ยยืดสุดได้เลยนะครับอืมค่อนข้างเฟี้ยวเลยนะครับจุดขยับตัวนี้นี่ผมชอบชอบคือเป็นตัวที่ผมซื้อมาตอนนั้นผมยังไม่รู้นะว่ากันพลาซื้อแบบไหนมันถึงจะ ดูว่าแบบเออมันดูจุดขยับเยอะดูเท่อะไรเงี้ยผมไม่ค่อยได้ดูรีวิวนะครับแต่ว่าชอบต่อกันดั้มต่ออย่างเดียวเออ ตอนนี้มาคิดคิดดูนี่โคตรคุ้มเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเนี่ยยกขาอ่าแต่ยกขา <laughs> ยกขาเริ่มจะไม่สุดแล้วนะครับเพราะว่าเจ้าตัวของอ่าฝากระโปรงหน้าเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่เลยนะครับมันจะทำให้ยกขาได้ไม่สุดขนาดนั้นนะครับอืม ก็คือเหมือนเตะออกไปได้แค่นี้นะครับบางตัวนี่มันยืดออกมาได้ประมาณนี้เลยมั้งลำตัว อ่าเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ไม่ได้สุดขนาดนั้นนะครับการพับงอ พับงอสุดนะครับอืมถ้ามันไม่ติดไอ้ฝากระโปรงหลังอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่ พับงอค่อนข้างสุดเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับค่อนข้างเท่เลยทีเดียวนะครับแล้วก็พวก detail อะไรอย่างนี้ค่อนข้างสวยนะครับถ้าคุณผู้ชมสังเกตเนี่ย อืมตัดเส้นก็หนุกๆเลยนะครับยิ่งเป็นสาย modify ทำให้มันเท่กว่าเดิมเนี่ยยิ่งสวยเลยนะครับทำสีทำอะไรแบบนี้นะครับถ้าใครที่ยังหาซื้อได้เนี่ยก็ หาซื้อดูตอนนี้สำหรับผมนี่คุ้มเลยนะครับแล้วก็ตรงเท้านะครับจุดสุดท้ายแล้วตรงเท้านะครับเนี่ยพับงอได้นะครับ นี่พับงอได้ยกขึ้นก็ ประมาณนี้อ่า หมุนได้นิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะติดไอตัวบังลมมันนะครับอืมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ ลำตัวแล้วก็ แล้วก็อะไรวะ <laughs> สำหรับลำตัวของกันพาตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจับนอนไปก่อนนะ อ่า ก็จะอยู่ท่านี้ไปก่อน ข้างล่างก็มีรูปกตินะ ผมลืมบอกเนี่ย รูเอาไว้ใส่ Action Base นะครับ ปีก ปีกเนี่ยค่อนข้างที่จะ โอ้โห <laughs> ค่อนข้างที่จะเท่เลยนะครับ มันสามารถถอดออกมาด้วย ไอ้ถอดออกมาได้ด้วยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมถอดออกมาให้ดูนะครับ แล้วก็เอาไว้ติดกับ อ่า เจ้าตัวตรงนี้มันนะครับ จะเรียกว่าอะไรดี เนี่ย อุ้ย อันนี้ถอดออกยากมากเลย เพราะว่าผมซ่อมไปแล้วไง มันรู้สึกว่าเท่าที่ไอเนี่ยมันต้องถอดติดกับอันเนี้ย แต่ผมยังถอดออกไม่ได้เลยอะเออ นี่มันถอดยากจริงๆนะ <laughs> ผมไม่ทำอะไรวะ ทำไมมันถอดยากจัง แต่จำได้ว่ามันอะเอาไว้แปะแบบนี้นะครับเนี่ย แปะงี้ แล้วก็ไปแปะที่แขนฟรีดอมนะครับ แต่ตัวอันนี้มันแปะกันไม่ได้ไง เออ มันเอาไว้แปะนะครับ แล้วก็แบบเนี่ยกางออกเท่ๆแบบเนี้ย เหมือนเป็นสนับมือหรืออะไรแบบเนี้ยครับ นี่มันสามารถกางออกได้นะครับ อืม แล้วก็ อ่ามี cannon ข้างหลัง จุดเด่นของฟรีดอมเนี่ยจะมี cannon ข้างหลังอยู่แล้วนะครับเนี่ย ก็สามารถยืดออกมายิง โอ้ยกล้องไม่โฟกัส <laughs> ยืดมายิงได้นะครับเนี่ย เวลาผมเห็นท่า action เท่ๆของมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะ อ่ากางออกแบบนี้นะครับ นี่จุดขยับของปีกเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมไม่รู้จะเริ่มอธิบายยังไงให้ คุณผู้ชมน่าจะเข้าใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะเออคือมันขยับได้เยอะจริงๆนะครับเนี่ยพับงออะไรได้หมดเลยนะครับ ถ้าเล่นแบบไม่ฝืนมันมากเกินไปเนี่ยมัน โอ้โหมันมันขยับได้เยอะอยู่แล้ว ไม่รู้ผมจะอธิบายยังไงครับ ยกเว้น cannon เนี่ยมันทำได้แค่ขึ้นลงนะครับแค่นี้ แล้วก็ตัวปีกตรงนี้นะครับก็จะไม่ได้มี detail อะไรที่มันลูกเล่นเยอะมากนะครับ ก็จะเป็นแบบ วงกลมขยับได้อะไรอย่างนี้เฉยๆ เออ ไม่ได้มีลูกเล่นที่แบบ ถอดออกไปทำนู่นทำนี่ได้นะครับ อ่า แล้วก็ข้างหลังนะครับ detail ของไอพ่นนะครับ ก็ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ เนี่ย ถ้าสมมุติมีงานกันพาเหมือนไอเนี่ยไอเรื่อง gundum Build Fighters ผมว่าน่าจะเอาตัวนี้แหละไปเล่น <laughs> อยากเล่นจริงๆนะ ถ้าสมมุติว่าตัวเนี้ยมันขยับได้จริงๆอ่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาแปะไว้นะครับ หรือว่าถ้าเกมไหนมันทำตัวนี้ออกมานี่ คอมเมนต์บอกหน่อยนะ <laughs> อยากลองไปขยับเล่นดูอ่ะ เออ ไม่ใช่อะไรหรอก นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ยืนได้นะครับ แข็งแรงปกติดี เดี๋ยวเราตัดไปที่มุม ที่เห็นเจ้าตัวนี้ยืนกันเลยนะครับ ในส่วนเรื่องของคะแนนเดี๋ยวผมจะทิ้งคะแนนดาวไว้ให้นะครับ เผื่อใครที่อยากรู้ว่าเออผมให้คะแนนเท่าไหร่ อยากจะซื้อตามไหมอะไรแบบนี้นะครับ ก็ดูที่คะแนนดาวได้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ เราจะมาคุยเรื่อง detail เล็กๆ น้อยๆกันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ โครงมันอ่ะอ่าโครงที่มันให้ต่อส่วนใหญ่กันพาเนี่ย ก็จะมักจะเป็นสีแบบเทาๆโง่ๆนะครับ <laughs> สีไม่รู้เรียกว่าอะไรดี เอาเป็นว่าสีเทาแบบดาดๆของกันพาเลยนะครับ แต่เจ้าตัวเนี้ยให้สีแดงสดมานะครับ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ เรื่องสีเรื่องอะไรนะครับ ค่อนข้างให้มาอย่างดีเลยนะครับ ลายเส้นเนี่ย สวยมี decal <laughs> พูดอะไรวะเนี่ยมี decal ให้นะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์บ้างปะปายนะครับ มาให้เราแปะนะครับผม แล้วก็เรื่องอาวุธเนี่ย ผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่สำหรับ ส่วนตัวผมเนี่ย อืม เพราะว่า beam saber อะ beam ดาบมันอะไม่มีให้นะครับ เออ มีแต่ beam shield มาให้กับไรเฟิลนะครับ แต่ถามว่าโอเคไหมก็โอเคอยู่นะครับ อืม เพราะว่าถ้า action เนี่ย มันค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ แล้วสำหรับใครเนี่ยที่จะหาซื้อตัวนี้ก็ลองดูที่แอปส้มได้นะครับ หรือว่าลองหาร้านกันพลาที่เขาเก็บกันพลาเก่าๆดูนะครับ อืม มันน่าจะมีอยู่นะครับ ส่วนตัวผมได้มาในราคา เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทประมาณนี้นะครับ แต่ว่าคนอื่น <laughs> ไปซื้อมากี่บาท อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แล้วตัวนี้ผมเคยเห็นตั้งโชว์ที่ The Gundam Base นะครับ ถ้า หารูปได้เดี๋ยวจะขึ้นรูปมาให้นะครับ ถ้าไม่มีรูปเนี่ยแสดงว่าหาไม่ได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ อืม ก็คงฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับ แล้วก็ มันจะมีคลิปสอนต่อgundumของผมอะ <laughs> ตัดไม่เสร็จสักทีเอาเป็นว่ายังไงฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามคลิปเก่าๆของช่อง MaskKitten ด้วยนะครับ พอดียอดวิวตก <laughs> โอเค วันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย